คนช่องพี่โนเบลนะทุกคน วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปหลอนๆ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตำนานหงส์ยักษ์แห่งวัดห้วยลึกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะทุกคน งั้นเราไปดูกันเลยนะทุกคน ทุกคน เขาเล่ากันว่าตำนานเนี้ย มันมีผีอยู่เยอะแยะมากมาย หมายถึงว่า <coughs> มันมีตำนานมาอยู่เยอะแยะเลย <coughs> ทุกคน มีทั้งสุสานสารเทนี บ้านบันไดแดง หรือทั้งเกาะอะไรอย่างเงี้ย ที่เนี่ย เป็นสถานที่ที่หลอนที่สุดในประเทศไทยทุกคน เห็นไหม นี่ทุกคน ผมขนลุกมากเลยอะตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วว่าทุกคน เรายังไม่ได้หลับเลยอะนะดูท้องฟ้าดิมืดอยู่เลยมืดอยู่เลยอะไป 5:30แล้วทุกคน เกือบเที่ยงคืนเลยนะทุกคนอะแล้วถ้าเช้ามาเราจะไปดูว่าตำนานมันมีจริงไหมแต่เราคงไปไม่ได้เลยอ่ะเอาต่อเลยทุกคนไปตำนานหงส์ยักษ์เนี้ยชาวบ้านเขาเล่ากันว่า อาจจะเป็นธรรมชาติของหงส์ยักษ์ตัวนี้ที่เดินได้ แล้วพอเดินไปเสร็จเขาก็กลับมาที่เดิมของเขา แล้วก็กลับปรากฏว่ามีคราบสีแดงๆอยู่ตรงปากเนี่ย ทุกคนอยู่ตรงปาก และชาวบ้านเขาว่า และชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้นกันว่า อันนี้อาจจะเป็นกฎการธรรมชาติของหงส์ยักษ์ตัวนี้ หงส์ยักษ์ตัวเนี้ย มันมีคราบเลือด เพราะว่า เขาอาจจะทำให้หงส์ยักษ์เนี้ย หงส์ยักษ์ตัวเนี้ย เดินหายไปในตอนกลางคืน แล้วก็ทำให้คนตกใจแล้วก็ประสบเกิดอุบัติเหตุตรงนั้น แล้วก็เขาอาจจะไปกินคราบเลือดของคนเหล่านั้นมาก็เป็นได้ทุกคนชาวบ้านเขาเชื่อกันอย่างนั้นกัน ทุกคน และยังมีอีกตำนานหนึ่งที่หลอนที่สุด มีวิศวกรคนหนึ่งเขาอ่ะ จะมารื้อถอนหงส์ตัวนี้อยู่หลายครั้ง แล้วก็ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หงส์ยักษ์ตัวนี้เขาได้ฝันถึงหงส์ยักษ์ว่า หงส์ยักษ์ตัวนี้ได้เข้าไปจู่โจมทำร้ายทุกคน และเขาก็เลยไม่มีใครเข้ามารื้อถอนหงส์ตัวนี้อยู่บ่อยครั้ง ทุกคน นี่ผมขนลุกอีกแล้วอ่ะ โอ๊ย ร้อน ทุกคน นะทุกคน มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ เนี่ยตอนนี้ผมเปิดไฟด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย แต่ตอนนี้ไม่คิดจะเข้าฝัน ผมแต่งตัวแล้วก็เช้าแล้วเนี่ย ผมแต่งตัวตั้งแต่ตี 5 ครึ่งแล้วก็มาถ่ายคลิปนะ ตอนนี้เช้าแล้วทุกคน เกือบ 6 โมงนะ เกือบ 8 โมง ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ 6 โมง เกือบ 8 โมงนะทุกคน แล้วก็ตำนานหงส์ยักษ์เนี้ย มันมีจริงไหมทุกคน ผมว่าผมแบ่งเป็นสองอัน ผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะทุกคน สาเหตุใดเอามารวมกันนะทุกคน ก็จะได้เป็น ผมให้ 50-50 เลยแล้วกันทุกคน นะทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เพราะว่าทุกคนไปลองเปิดดูในคลิปช่อง YouTube นะ ว่าหงส์ยักษ์เนี้ยมีจริงหรือเปล่า งั้นทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ บาย เชิญน้องวันนี้บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค ถ่ายรูปกันนิดนึง เดี๋ยวมาแต่ โอเค